สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRKZ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ วันนี้เราอยู่กันในแมปเหมือนมันจะเป็นเรื่องสยองขวัญใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรมั่งนะครับแต่ผมเห็นหน้าปกแล้วมันก็น่าเล่นดี และที่สำคัญกูไม่ต้องเล่นคนเดียว
Nice.
มันมีหลายคนเล่นด้วยแต่ว่าอันนี้คือเรื่องราวอะไร มันก็ไม่บอกด้วยอะ ใหม่เฮ้ย เล่นของใหม่ไหม อุ้ยนี่ไงของใหม่อุ้ย โอ้โหอ่านเรื่องราว ไม่อยากอ่านอยากเล่นเลยอ่ะ เหมือนว่ามันมีหลายด่านด้วย แต่ที่ผมอยากจะเล่นเลยอ่ะอยากจะเล่นด่านซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้โห ผู้เล่นสามสิบคน คือมันต้องน่ากลัวขนาดไหนว่าถึงเล่นได้สามสิบคนอ่ะ เฮ้ย มีคนมันใจกล้าว่าแต่ผมอยากเล่นไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะเอออยากเล่นซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ อันนี้แน่เลยว่ะ อ่ะลองอ่านเนื้อเรื่องดู ถึงกูจะอ่านไม่ออกก็ตาม เอ้ยเล่นเลยเหรอ โอ้ยมันให้เล่นเลยว่าคิดว่าให้อ่านหนังสือเฉยๆ เอาแล้วสมใจแล้วครับถ้าเล่นคนเดียวก็ต้องระหวาดระแวงกันหน่อยนะ เพราะผมก็เป็นคนที่กลัวผีอย่างที่เคยบอกเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดอยากดูคลิปผมแบบดีๆนะครับใส่หูฟังนะผมลืมบอกทุกคลิปเลยให้ใส่หูฟังนะครับเพราะว่า ตอนผมตัดต่อผมตัดต่อมาอย่างดีนะครับถ้าใส่หูฟังแล้วมันจะได้อรรถรสมากเลย โอ้โห แล้วกูคนเดียว ซูเปอร์มาร์เก็ตคิดว่าเล่นหลายคนนะ โอ้แต่ดวงจันทร์ก็สวยนะ แต่นี่ไม่ใช่เวลามาชมดวงจันทร์ โอ้วันนี้เป็นวันแรกในตอนกลางคืนกูเป็นพนักงานเหรอ เอาแย่แล้วครับเป็นพนักงานด้วย อุ้ยซีเรียล โอ้ยเพลงทำไมมึงหลอนยัง รู้สึกไม่ค่อยดีเอ้ย มีน้ำหก น้ำอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็มีน้ำอีกโอ้ย ทำงานวันแรกก็อย่างนี้แหละเนาะ สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น โนบุมักทำงานตอนกลางคืน ใครคือโนบุ โอ้ถูพื้นกัน มันมีอะไร มันมีอะไรเปียกๆอยู่อ่ะเดี๋ยวไปเช็ดกัน โอ้โหหลายจุดด้วยงั้นเช็ดตรงนี้กัน ถูถูถู ทำงานคนเดียวก็ต้องทำคนเดียว แล้วทำไมไฟมันกระพริบจึ๊ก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 อย่างเงี้ย ช่างมันเราทำหน้าที่ของเราไป ขัดไม่ออกด้วย เฮ้ยออกอยู่ออกอยู่อ๋อคิดว่าขัดไม่ออก ระแวงครับไม่มีอะไรหรอก โอ้โหอันนี้อะไรคราบอะไรเนี่ยน้ำมันเครื่องเหรอ ใครมาเบิ้ลรถในร้านวะ โอเคเรียบร้อยแล้วมีอีกไหม ไม่มีแล้วมั้ง โอเคเรียบร้อย ปาทิ้งขยะกัน มีอยู่สองถุง ที่ทิ้งขยะอยู่ข้างหลังร้านแน่เลยเพราะว่า มันก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วพวกเซเว่นอะไรเงี้ย โอ้โหที่ทิ้งขยะมันก็น่ากลัวเกิน โอเค ปารีบทิ้งดีกว่า หลังร้านแม่งโคตรน่ากลัวเลย อืม เสียงอะไรกูยังไม่ได้ยินเลย เฮ้ย โอ้ยแรคคูนไอ้แรคคูนเวนเอ้ย เฮ้ยกูเล่นกูนี่ แล้วอย่าแสดงความกลัวครับ หลังร้านแม่ง เฮ้อ มากูปิดประตูให้ด้วยมารยาทดี อะไรอ่ะ อ่าน ตรวจสอบกล้อง เก็บประตูปิดตรวจสอบกล้องเหรอ อ๋อนี่ไง โอ้โหกล้องวงจรแบบนี้เอ้ยเห็นตัวเราด้วย เป็นกล้องทุกหลายๆมุมนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมีรถมาจอดเดี๋ยว โอ้มีรถคนมา สวัสดีครับคุณลูกค้า ยินดีต้อนรับ ตกใจตรงที่มีคนมานี่แหละ เรายืนตรงนี้กัน ลูกค้าดูไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ นู่นลูกค้าอยู่นู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แค่อย่าปล้นผมก็พอ เฮ้ยลูกค้ามาทำท่าแปลกๆนะ ลูกค้ารายใหญ่ ฉันจะเอาหนี้ไปทั้งฮะ คุณเป็นหนี้เฮ้ยผมไม่ได้เป็นหนี้โอ้ฉันลืมกระเป๋าเงินฉันจ่ายที่หลังได้ไหมโอเคถ้าต้องจ่ายที่หลังไม่คุณต้องจ่ายตอนนี้อ๋อเราบอกเฮ้ยคุณคุณต้องจ่ายตอนนี้ดิ คุณลืมตังค์ได้ยังไงอะคุณมาซื้อของอะ ถ้าคุณไม่มีตังค์คุณเอาของเอาวางกลับไปที่เดิมครับแค่นั้น นะฮะคุณลูกค้า ไม่ได้ครับต้องมีตังค์เดี๋ยวผมโดนหัวหน้าผมเล่นน่ะ อ้าว เอ้ยเอาไปไหนอ่ะเฮ้ยยังไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะ เอาลูกค้าชิงครับลูกค้าบิด บิดตึงๆลูกค้าบิดตึงๆ เอาขี่รถไปแล้วเอ้ยกรรมกรตังโอ้ย แย่แน่เลยอย่างเงี้ยอย่างนี้เราก็ต้องควักตังเองอะดิอันนี้อะไรอ่ะ ขอใส่สินค้าใช่ไหม เดี๋ยวไปเอาของมาเติมกันครับ ไหนดูซิของที่ต้องเติมอยู่ไหน อ๋อนี่ไง กูหยิบถูกป่าวะ คงถูกมั้งเดี๋ยวไม่ถูกมาเอาใหม่ ปิดประตูด้วย โอ้เอาเดี๋ยวเอามาใส่อีกครับถูกต้องแล้ว โอ้ยมาคืนแรกก็โดนลูกค้าบิดเลย อย่างน้อยก็เจอคนน่ะ คนนี่น่ากลัวกว่าผีอีกนะ เพราะว่าคนมันจะปล้นเราได้ด้วยอะ แต่ผีมันคงได้แค่หลอกเราละมั้ง ก็เหมือนกับคุณนะครับที่หลอกตัวเองอันนั้นน่ากลัวสุดแล้ว <laughs> เอ้ย กล่องสุดท้ายแล้วโอเค โอ้ย เหี้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เล่นแล้วได้ไหมอ่ะ โอ้โหดูดิมันจัมสเกร์แบบ แบบไม่มีเหตุผลน่ะเอา เฮ้ย กูช็อกเลยดีนะกูกูไม่เป็นโรคหัวใจ เฮ้ย โอเคเรียบร้อยแล้วดิ อย่าบอกนะมีอีกอ่ะ โอ้ถ้าต้องไปหยิบอีกกูโดนอีกแน่เลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย ไม่อยากเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วผมเปิดเสียงสุดด้วย โอ้ย โอเคไปแล้ว รีบทำงานของเราดีกว่า ไอ้ผีบ้าผีบอนั่นเราจะไปสนใจมัน กูว่าใส่ของนี่ต้องโดนเลยอีกแน่เลยเนี่ย โอ้โหแล้วของเยอะด้วยอ่ะเหลืออีกต้องหลายกล่องเลยอ่ะ เราอย่าไปกลัวนะครับ เราต้องใจสู้เข้าไว้ เสร็จแล้วมั้งใช่ไหมยังอีกก็ โอ้ขยะหลังร้านแล้ว มาเลยผมจะสปีดเลยแล้วกัน ผมสัญญาว่าเช้ามาผมจะลาออก ลาออกแบบ ไม่กลับมาอีกเลยย้ายเมืองหนี ย้ายบ้านด้วยเอา กล่องสุดท้ายแล้วมึงมาเนี่ยคราวนี้มันจำสแกร์ผมแน่บอกให้ มันเล่นผมหนักแน่มันมา เอาไม่มาเว้ย เนี่ย <laughs> มันหลอกมันหลอกให้เราตายใจไว้เนี่ยเดี๋ยวออกไปมันก็มาแล้ว ปิดประตูเลยเนี่ยเดี๋ยวใส่ของเนี่ยมาแล้ว อย่ามานะ มา เฮ้ยมีเสียงหัวเราะ เสียงใครอ่ะ กินคุณเหมือนกินหรือดูใบไม้ผลิเมื่อกี้มันบอก ตรวจสอบกล้องก่อน เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะประตูเปิดเหรอ ผมขอเช็คดูอ่ะ เฮ้ยมีคนมีคน ทำไมมันย่องแปลกๆกันนะ จะซื้ออะไรอ่ะ เฮ้ย เดินมาก็เดินมาดีๆดิ ทำท่าแปลกๆกูกลัวเนี่ย อะไรครับ หน้าตาคุณดูไม่ค่อยโอเคนะคุณลูกค้า คุณต้องการอะไร ทำไมทุกอย่างถึงแพงมันราคาปกติครับขอโทษแต่ฉันไม่ได้ตั้งราคา คุณเป็นลูกนอกสมรสอ้าวไอ้โอ้ยอ้าวไอ้เวนดิมึงว่ากูลูกเมียน้อยเหรอ กูว่าลูกคนเดียวเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยตามไปกระทืบหน้าร้านได้ไหมวะ <laughs> ตามไปกระทืบเลยผมไม่ไหวแล้วมันว่าผมลูกเมียน้อยครับ มึงจะมาห้าวเลย กูว่าลูกเมียหลวง เฮ้ยไม่สามารถออกไปได้ถ้าออกไปได้แล้วมึงโดนเนี่ยเอาคาร้านเลย แหม มันร้านนี้มันมีแต่ลูกค้านิสัยไม่ดีอ่ะ ลูกค้านิสัยดี คงจะดีมากเลยนะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไร ดูกล้องต่อ อันนี้ตัวเราเองนี่มันเนี่ย เฮ้ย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 ไอ้แม่งเล่นกล้องได้ด้วยผีบ้า กูดูดิ อือกูเกลียดมึงจริงๆเลย ชอบมาตอนแบบทีเผลออะ ถือว่าเป็นร้านที่เงียบมากเลยนะเนี่ย ไม่ใช่เซเว่นจะเป็นเลขห้า one two three four five โอ้ใช้แสงอินฟราเรดได้ด้วยเหรอ ใช้เลยครับ เฮ้ย เฮ้ย ใครมาเกาะอะไรอยู่ข้างหลังกูน่ะ งามไส้แล้ว โอ้โห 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 โคตรไม่น่าเล่นเลยอะเฮ้ย มันไปยังวะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าเปิดดูเลยดีกว่า โอ้โห ร้านนี้ไม่น่าอยู่ อะไรถังดับเพลิงออกมาทำไม เฮ้ย ไฟไหม้หน้าร้าน อยู่ดีๆไฟไหม้เฉยเลย โอ้ ใครทำวะ อากาศเริ่มมีอะไรแปลกๆเยอะขึ้น คือแปลกมากเลยเว้ยตอนเนี้ย เพลงเริ่มดังขึ้นอะไรก็น่ากลัวขึ้นกูลดเสียงเลย เหมือนเดิมครับดูกล้องครับ เปิดใช้กล้อง อินฟราเรด เฮ้ย ไอ้ผีนี่มันเกาะอยู่ตรงนี้อีกแล้วเหรอ นี่มันผีอะไรวะเนี่ย โอ้ยทำไมมีสองมันมันเพิ่มขึ้นมา